นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องผู้ชายประเภทนี้ควรจะวางใจไว้ยังไงดี มีคนมาปรึกษาว่าสวัสดีค่ะผู้ชายที่มีข้อเสียทุกข้อเช่นเจ้าชู้ติดผู้หญิงติดเกมติดการพนันอารมณ์ร้ายโมโหง่ายทำร้ายข้าวของทำร้ายร่างกายเมียแถมยังเป็นลูกแหง่ติดแม่ทำตัวเป็นเด็กฟ้องแม่ให้แม่โอ๋ตลอดดูเขาไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ให้พึ่งพาได้เลยอนาคตมืดมนทุกทางแต่ละวันหาแต่หนทางให้ตัวเองหลุดพ้นแค่อยากระบายและอยากมาขอกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะผมคิดว่าในกรณีนี้มันก็เหมือนประมาณว่าเรามาระบายในสิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่เขาก็เป็นกันซึ่งแน่นอนว่าผู้หญิงผู้ชายก็สามารถเป็นแบบนี้ได้ทั้งนั้นเราจะอยู่อย่างไรถ้าเกิดสมมติเราเจอคนประเภทนี้ผมคิดว่าเงื่อนไขนี้เป็นเงื่อนไขที่ยากมากๆถ้าเกิดสมมติผมอยากจะให้กำลังใจผมอยากจะบอกว่าทางเดียวที่เราจะมีความสุขในชีวิตได้นั่นก็คือเราต้องไม่ทำแบบนี้เท่านั้นเองคนบางคนมาสอนเราให้เรารู้ว่าเราจะทำแบบที่เขาทำแต่กับอีกคนนึงเขากลับมาสอนว่าจงทำตามแบบที่เขาทำให้ได้มากที่สุดนำสิ่งเหล่านั้นมาปรับใช้กับชีวิตเราให้ได้เยอะอย่างสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้นี่แหละจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อคนสองคนนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเราจึงต้องน้อมนำที่มันแตกต่างกันไปด้วยและเราก็จึงเข้าใจว่าวิถีชีวิตมันไม่ใช่เป็นตัวกำหนดชีวิตอนาคตของคนอื่นแต่มันกลับกลายเป็นวิถีชีวิตของตัวเราเองที่กำหนดตัวเราเองเท่านั้นจงทำสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างสิ่งที่ควรเป็นไม่ต้องสนใจคนอื่นไม่ต้องไปนั่งคุ้นคิดว่าคนนั้นคนนี้เขาจะเป็นอย่างไรวันนี้เราประเมินตัวเองเรามีสติตื่นรู้ว่าเรานั้นดีพอหรือยังพอดีกับสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้หรือเปล่าเราเกิดมาในพุทธศาสนาทั้งทีเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากพระธรรมคำสั่งสอนรวมไปถึงศาสนาที่คุณได้อยู่คุณได้เรียนรู้ไหมว่าสิ่งที่ศาสดาสอนเป็นอย่างไรซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ในทุกๆวันอาจจะไม่ได้เป็นความจริงทั้งหมดซึ่งเราต้องค่อยๆพิจารณามันต่อไปผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าปัญหาของจิตใจคนมักจะแก้ไขยากเพราะแต่ละคนเลือกวิถีชีวิตแตกต่างกันมนุษย์เรามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงบางก็ชอบไปเที่ยวเล่นบางก็ชอบอ่านหนังสือหาความรู้บางก็ไม่ได้สนใจอะไรบางก็สนใจในสิ่งที่ควรสนใจสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือคนเราทุกคนมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันวิถีชีวิตนี่แหละจะเป็นตัวกำหนดอัตลักษณ์ตัวตนของชีวิตเราทุกๆคนเมื่อเราเรียนรู้ว่าเราทำอะไรได้เราจึงทำสิ่งนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติเรารู้ว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยเราแค่ต้องปล่อยวางคนเราทุกคนมีความเข้าใจ มีการสื่อสารที่ลดหลั่นกันไปในแต่ละบุคคล บางคนเข้าใจได้ง่ายบางคนเข้าใจได้ยากบางคนเห็นอนาคตว่าเฮ้ยถ้าฉันยังทำแบบนี้ต่อไปชีวิตฉันแย่แน่เลยบางคนไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าเขาไม่ได้มีวิสัยทัศน์อย่างสิ่งที่กว้างไกลมากพอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราทุกคนได้เลือกชีวิตของตัวเราเอง หน้าที่ของเราทุกๆคนก็คือหมั่นสังเกตตัวเองให้มากชีวิตที่ฉันเลือกเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ฉันต้องการและปรารถนาจริงๆไหมสังคมหล่อหลอมสังคมบีบพ่อแม่เราครอบครัวเราสภาพแวดล้อมของเราเป็นอย่างไรบ้างเขาทำให้เราเป็นอย่างสิ่งที่เราเป็นทุกวันนี้หรือเราต้องการที่จะเป็นแบบนี้จริงๆมีผู้คนมากมายเขาไม่ได้อยากเป็นแบบนี้หรอกเขาพยายามกลด่าโชคชะตาโทษนั่นโทษนี่บางคนก็โทษตัวเองบางคนก็โทษสิ่งอื่นคนอื่นแต่ผมอยากจะบอกว่าเราอย่าโทษกันเลยสิ่งที่เราควรจะโทษมากที่สุดก็คือโทษความเป็นจริงว่าเราได้ทำอะไรลงไปและเราค่อยเรียนรู้กับมันว่าสิ่งที่เราโทษมันเนี่ยมันถูกหรือเปล่าเรียนรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะค้นพบว่าไม่มีอะไรเป็นสูตรสำเร็จตายตัวถึงแม้บางคนเขาล้มลุกคลุกคลานพอถึงเวลาแข่งขันเขาลิ้นแตะเส้นนั่นหมายความว่าเขาโอ้โหมุมานะบากบั่นแต่เขาก็สะบักสะบอมพอสมควรแล้วเขาก็ได้รับชัยชนะกลับบ้านไปเรียนรู้ในแบบของตัวเองไม่ต้องไปแบบตามใครไม่ต้องไปติดตามใครมากจนเกินพอดี tracking ในแบบของเราให้เราจะชนะตัวเองถ้าเราไม่ชอบก็ขอให้เราระลึกรู้ให้ชัดว่าไม่ชอบเพราะสิ่งใด ไม่ใช่แค่ไม่ชอบก็บ่นไปเรื่อยๆก็จะไม่ค่อยดีเมื่อเรารู้ชัดว่าเราไม่ชอบเพราะอะไร เราก็จงอย่าทำแบบนั้นด้วยคนเรามันจะเข้าอีหลอบคำว่าว่าเขาอีเหนาเป็นเองบางคนชอบว่าคนอื่นนั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ใช่นู่นก็ไม่ถูกใจรวมไปถึงนี่ก็ไม่ได้ดั่งใจในสิ่งที่เราคาดหวังแต่ตัวเราเองเนี่ยก็ทำแบบสิ่งที่เขาทำผมเลยมานั่งกุ้นคิดว่าเอ๊ะทำไมคนเราถึงว่าคนอื่นแล้วตัวเองนั้นเป็นผมกลับพบว่าผู้คนที่ชอบว่าคนอื่นเขามักจะส่งจิตออกนอกเขามักจะมีสายตาเพื่อมองดูคนอื่นอย่างเดียวจนเขาเพิกเฉยในการมองดูตัวเขาเองคนเราบางครั้งเนี่ยเรากำลังว่าเขาด้วยความรู้สึกไม่ได้ว่าด้วยเหตุด้วยผลหรือว่าด้วยการตระหนักรู้จริงๆว่าบางคนมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วตัวเราเองก็เคยเป็นแบบนี้เหมือนกันทำไมเราไม่มีความเข้าใจกันบ้างทำไมเรามีแต่ความคิดว่าคนนั้นต้องเป็นแบบนั้นคนนี้ต้องเป็นแบบนี้แล้วเราไม่ได้เอามาตรวัดนี้มาไว้กับตัวเราเราเอามาตรวัดนี้ไว้กับสังคมไว้กับผู้คน บางคนเนี่ยมันจะไม่ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองบ้างชะโงกดูเงาตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นคนยังไงดีหรือยังแย่หรือยังให้เราควรเปลี่ยนตัวเองบ้างไหมนี่แหละเป็นสิ่งที่เราควรดูทุกๆวันเลยไม่ใช่มัวแต่ไปดูคนอื่นมันเสียเวลาจริงๆบางคนเขาก็ต้องการพื้นที่ในการใช้ชีวิตเยอะมันเหมือนว่าเราก็แค่ใช้ชีวิตตามบริบทที่ได้รับมาแค่นั้นเองสิ่งที่ผมอยากให้เราเช็คลิสต์กันทุกคนเลยก็คือในวันนี้เราต้องการพื้นที่เท่าไหร่เรามีครอบครัวและตอนนี้เราอยู่ในบริบทใดเป็นลูกเป็นภรรยาเป็นสามีเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นใครก็ตามคุณต้องเรียนรู้ว่าคุณอยู่ในบริบทนั้นอย่างดีเยี่ยมและทำมันอย่างดีพอหรือยังบางคนอาจจะเป็นคนดีในฐานะเพื่อนและในฐานะแฟน แต่พอมีความรับผิดชอบ เช่นการที่เราเป็นสามีภรรยา รวมไปถึงเป็นพ่อเป็นแม่ เรากลับคะแนนตกฮวบเลย นี่แหละจะเป็นความเป็นจริงว่าชีวิตเราจึงไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว บางครั้งเรา top form เลยในวันที่เราอยู่กับเพื่อน ไปกินเหล้า ไปเที่ยวเตร่ แน่นอนมันไม่มีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบ แต่พอมันถึงบทบาทของความรับผิดชอบ เรากลับต้องทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มันก็จึงเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับชีวิตของตัวเอง เราเลยทำมันอย่างไรดี ให้เรามีความคิดที่ดีและถูกต้องต่อไป นั่นจึงเป็นสิ่งที่ยากมากๆ เพราะเราไม่ฝึกฝนความคิดหรือจิตใจตัวเอง เมื่อถึงวันหนึ่งที่เราต้องรับผิดชอบอะไร มันจะทำไม่ได้เลย หากว่าเรามอบพื้นที่ให้กับผู้คนได้ก็จงทำแบบนั้น แต่ถ้าเราให้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยวางไป ไม่งั้นเราจะแบกทั้งหมดบนบ่าตัวเอง การที่เราเป็นเดอะแบกไม่ใช่เดอะแบกแค่ภาระทางครอบครัว เช่นหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายโดยทั่วไป แต่การเดอะแบกในความหมายของผมก็คือ เราแบกทุกสิ่งทุกอย่าง แบกทัศนคติของคนอื่น แบกทั้งความคิดและจิตใจที่ผู้คนนั้นมอบให้กับเรา บางครั้งโลกที่เราอยู่กับโลกที่คนอื่นอยู่อาจจะไม่เหมือนกันก็จริง แต่เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปในโลกคนอื่นจนเกินพอดี กลับมาที่โลกของเรา กลับมาที่จิตใจที่เราอยากที่จะเป็นไป และอยากปรารถนาให้มันเป็นอย่างสิ่งนั้น จงสร้างมันดีกว่า วันนี้เราอยากที่จะดื่มด่ำกับอะไรบ้าง เราไปเที่ยวบ้างไหม หาเงินเป็นยังไง พ่อแม่เรามีความสุขบ้างหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องดูแลและใส่ใจนิดนึง ไม่ใช่มัวแต่ไปสนใจสิ่งแวดล้อมรอบข้าง หรือว่าสิ่งภายนอกจนเกินไป จนเราลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดไปนั่นก็คือ ตัวของเราเองและคนที่เรารัก สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่ากันเยอะ ถ้าเกิดเราไปนั่งโฟกัสผู้อื่น คนอื่น มันทำให้เราเพิกเฉยบางสิ่งที่สำคัญ แล้ววันหนึ่งพอสิ่งที่สำคัญหายไป ให้เราจะอยู่กับมันอย่างไร เราจะเข้าใจมันได้ไหมว่า เรื่องบางเรื่องในชีวิต มันอาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เราแค่ต้องปล่อยวางและเข้าใจ พื้นที่ในแต่ละคนมอบให้กันไม่เท่ากัน วันนี้เราเป็นผู้มอบพื้นที่ให้คนอื่นได้หรือเปล่า ให้พื้นที่เขาเยอะๆ เยอะเท่าที่เราให้ได้ และเก็บพื้นที่ส่วนหนึ่งไว้กับตัวเอง นั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ใช่ที่สุดสำหรับชีวิตของคนคนหนึ่ง แต่ถ้าไอ้พื้นที่ที่เราให้เขาไป เขาไม่พอ เขาต้องไปหาคนอื่น นี่เป็นสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบตัวของเขาเอง เราไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรมากกว่านี้ นี่คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องทำ และพึงกระทำอย่างยิ่ง สุดท้ายนี้ความสมดุลคือคำตอบ บางเรื่องต้องยึดไว้เพื่อเรียนรู้ พอถึงเวลาหนึ่งก็ต้องหัดเข้าใจ และยอมรับมันไปด้วย แน่นอนโรงเรียนอาจจะไม่ได้สอนว่าให้เราอยู่อย่างไรกับคนที่ไม่ดี แต่แน่นอนเราเรียนรู้กันตั้งแต่เด็กว่าคนที่ไม่ดีก็คือคนที่เราต้องออกห่าง เมื่อวันหนึ่งออกห่างไม่ได้เราต้องมีวิธีหรือกลยุทธ์ที่เราต้องอยู่กับเขาให้มีความสุขให้ได้มากที่สุด ผมคิดว่ากลยุทธ์ในการอยู่กับคนที่ไม่ค่อยดีนั่นก็คือ เราต้องมีความคิดที่มั่นคงและหนักแน่น เราต้องมีจิตใจดังหินผา เราต้องมีการกระทำที่ชัดเจนแม่นยำ การที่เราจะโลเลหลอดแหละหรือว่าเขาจะมาจูงไปทางนั้นทางนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นไปแบบนั้น เราต้องมีหลักมีแหล่ง มีความชัดเจนในวิถีทางให้เราเลือกเดิน ยิ่งเรารู้จักตัวเองเร็วและยิ่งเรารู้ว่าเราเป็นอยู่ฝั่งไหนถ้าเราอยู่ฝั่งเดียวกับเขามันก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราอยู่คนละฝั่งเราต้องงัดแต่เขาหลายอย่าง ในแต่ละวันในแต่ละคืนที่ผ่านพ้นไปแน่นอนมันจะต้องยากอย่างยิ่งถ้าเราเปลี่ยนได้เปลี่ยนเปลี่ยนไว้ให้อดทนสู้ต่อไปเพราะชีวิตของเรามันไม่ได้ง่ายในสิ่งที่เราวาดฝันไว้ในวัยเด็กพอยิ่งเราเติบโตมากยิ่งขึ้นเราต้องยอมรับความจริงว่าคนทุกคนก็มีดีมีเสียในแต่ละคน เราก็แค่ไม่ต้องทำในสิ่งเหล่านั้นสิ่งใดดีนำมาใช้สิ่งใดไม่ดีนำทิ้งไปเท่านั้นพอให้เราก็อยู่กันไปนี่แหละคือชีวิตชีวิตก็ย่อมมีรสชาติที่แตกต่างกัน แล้วมันก็ย่อมมาบอกเราว่าให้เราทำสิ่งที่เราตั้งใจดีกว่าไปสนใจคนอื่นว่าเขาทำอะไรอยู่จนเราลืมตัวเราเองผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ